ยกย่องลูกของเจ้า ให้เป็นลูกหลวงเลยก็แล้วกัน โอ้โหเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นพุทธเจ้าข้า
อ้าวเฮ้
อะไร
สวัสดีครับ
กูก็ทำสัญญาณ ข้าขอขอพูดแป๊บนึงกูไปรับรางวัล ขอเดชะพระองค์ท่านบัดเดี๋ยวนี้แสงตีเพชรกล้าแห่งศักดิ์แสงตียกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ลูกหลาน
เพราะฉะนั้น ออกยาราชมนเทียน
พุทธเจ้าค่ะ
ท่านจะเป็นพนายกองปีกซ้าย
รับไปเก้า
ส่วนคุณทัพชโลธร
เราเป็นรอง
ท่านจะเป็นพนายกองปีกขวา ส่วนข้า อนุชิตจะเป็นจอมตรงนำทัพย่าตาแสงยา ปากศึก กับไอ้แสงตีเพชร
รับไปเก้า รับไปเก้า น้องคำนับพระบัญชาเออ ในครานี้ จากศัตรู
<coughs> อย่าลืมเติมขนมหวานนะเฮียครับสวัสดีครับ
ผู้ภัย มีวอดวาย ไปเถิดชโลธรทำหน้าที่ ชโลธรนึกหนักใจ เออโยกยาทำโอกาสนา อกร่างกาย เชิญยกทัพเถอะขอรับไปเว้ย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อทัพต่อทัพ
วันนี้เป็นไงบ้าง
มาพบ
หล่อไหมยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับคุณน้อง
สั่งพลนรกพลธนู จะขอประกาศให้มึงรู้ จึงสั่งทัพถูเสียงกลอง
ถึงสักแป๊บนะครับ หล่อขอบคุณครับยี่สิบสามสบายโอเค ง่วงมากเลย
รู้มาแล้ว แค่ มา วัน มึงมาแผน หวังอิสระไม่เดียวมึงนะเจอแน่ จะต้อง
วันนี้งานเยอะมากเลยไม่ได้ดูเฮีย สู้ๆอย่าลืมกันก็พอ ลุคนี้คือหล่อมาก
เฮ้ยกู
ท่านซี อี โอ
ขอท้า
ซี อี โอ เรื่อง
ขับไล่ล่ามันไอ้พวกสัตว์ที่เข้าไปมันปลดแอกออกจากบ่าจากเท้าแล้วตามไปลูกนี้ เอาหัวเลย
ใครใครเขาตั้งเป็น ซี อี โอ เนี่ย ฮะ
อ้าวเฮ้
สองคนลงไปด้วยคำพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลัง
วันนี้หล่อจึ้งขอบคุณครับ
เอาเฮ้ เอาเฮ้
ทำไมครบไวจังหนึ่งปีแล้วเหรอ วันนี้หล่อมากขอบคุณครับ มันครบหนึ่งปีแล้วเหรอ
เอาเฮ้
ขอบคุณครับ
ติดตามชมเป็นตลกไลฟ์ครับ
เฮียเรื่องมาตั้งแต่ส่วนพึ่งและเฮีย ตลอดโอเค ขอให้ติดตามไปนานๆ
วันนี้ทีมงานศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์
ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ไปให้กำลังใจหน้างานวันนี้
น้อง ที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน พรุ่งนี้ไปพบกันที่วัดผูกวงลำยองอำเภอบางพลี เฮ้ยไอ้ตีเพชรบอกใหญ่โตเฮ้ยเฮ้ย ออกมา
จับตัว
ท่านคิดผิดอะไร มาขวางทางดาบเรา
คุณดูเลยน้อย
ตามมา
ขอเดชะ โตทำแบบนี้ นี่จึงใจเข้ามาหลวงเอ็นเอียงให้กับฝ่ายศัตรู แต่ในคำสั่งของเสด็จพ่อพระองค์ท่าน ถ้าจับเป็นตีเพชรกล้าได้
ทานข้าวอร่อยไหมคะ
ให้กลับไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าค่ะ
ทำไป
ข้าวเช้า
ทุกคนฟังข้าให้ดีไปกวาดต้อนเฉลยให้หมดส่วนกู จะจับตัวไอ้แสนตีเพชรกล้า ขึ้นเฝ้าองค์พระบิดาไป
เจอกัน เราต้องเจอกัน ชโนทร
อร่อยไหมอร่อย
คำสั่งต้องเป็นคำสั่ง
หิวกินอะไรได้หมดตอนเนี้ย
เป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่าทำให้เหลือคำสั่งมิฉะนั้น โทษวันนี้มึงถึงหัวพระองค์ท่านแน่ไป
พระองค์พระเจ้าค่ะ แต่การในท้องเรื่อง ลูกที่ถูกลืม จะเป็นไปอย่างไรนะพี่น้องหากนี้ พบกับ นางเอกน้องเจนจิรดาน้ำเพชร รับบทเป็นสาวชาวบ้านคนหนึ่ง สำหรับในท้องเรื่อง ลูกที่ถูกลืมครับพี่น้อง กราบขอรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที จุดนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่
เราจะแต่งหน้าไหม
วัด
เราจะแต่งหน้าไหมไม่อยากแต่งเลยอยากเล่นลิเกหน้านี้ได้ไหม
พุทธไทยทอง และติดตามด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานคุณรุ่นพี่สาวคมรัก
ฮะ เอาหน้านี้เล่นกับลิเกเลยได้ไหมยินดีกับความสำเร็จของเฮียด้วยนะขอบคุณครับ
และก็น้องแนน ขอบคุณเจ้าภาพลิเกในคืนนี้ทนายสุภชัยบุญฤทธิ์และทนายนรงเดชศรีชานะครับที่เป็นเจ้าภาพลิเกนะครับ
มาถึงแล้วครับมาถึงกันหมดแล้ว มีน้ำเปล่ากินบ้างเพราะว่าเพื่อน น้ำ เล่นลิเกหน้าเนี้ย ขอบคุณ ยินดีด้วยแม่สวัสดีครับ ได้นอนบ้างไหมนิดหน่อย เดี๋ยวแค่เติมเติมสีนี้หน่อย แค่เติมไฟก็พอน่าจะใช่ สู้ๆนะคะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณนะที่ไปหา ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกช่อดอกกุหลาบนะน้องเล ด้อมอาทิตย์ตรงไหน ขอบคุณครับยินดีต้อนรับ เข้ามาได้เลย
โอ้ยห่าคิ้วกูจะยาวไปไหน
และ นะครับ ขอบคุณ
พิมพ์
สำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่มอบให้กับ
ขอบคุณครับ
นางเอกน้องเจมนะครับแล้วก็คุณด้ง
เอียงมือมันสั่น
แล้วก็น้อง
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณห้าสิบพวงครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยว
โอ้ ทีมแก้วน้ำล่ะ เพื่ออะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่เลยแหละ
อีกนิดเดียวก็ถึงทัดดอกไม้แล้วไม่เท่าไหร่ไง
มือมันสั่นนี่ครับ
ขอบคุณนะครับรางวัลจากพี่น้องทางบ้านนะครับที่
ส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ ยินดีด้วยนะน้องบาสครับผมขอบคุณมากๆ
ชม ไลฟ์สดอยู่นะครับ ไม่ได้มาด้านหน้าเวทีก็ยังมีรางวัล
แต่งตัวทำงานต่อ
โอนมาให้กับน้องเจมของเรานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
แต่งตัวทำงานต่อ
พวกเราไม่ได้
บาสได้กุ้ง
เอาเฮ้
กินกุ้งเต้นหรือยังกุ้งเต้นไหนอะ
กับน้องดาวนะครับ
วันนี้มีกุ้งเต้นเหรอ ฮะ วันนี้เขามีกุ้งเต้นกันเหรอ
เฮ้ย
ยินดีด้วยนะน้องบาสขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวเยอรมันครับขอบคุณครับรอแล้ว
เอา
ชุดออกเล่นเลย
เฮ้ สร้างความตกใจกับสาวเนิ่น
ใส่ชุดนี้ออกเล่นเลยไม่ได้
ติดได้รีบหลบภัย
ให้กำลังใจได้นะจ๊ะ
ไล่ออกยากน้องพิมพ์ ทำอะไรชอบเสือกทุกเรื่อง มันคิดว่ามันยศใหญ่กว่าเรา เอายศมันมาแทนเหแต่มันไม่เถิดลงโทษมึงไอ้หน้า
นี่ครับยังจบไม่หาย เด็กไม้เบื่อไม้เมานะครับสำหรับ ไม่ได้ สาวเนิ่นหลบหนีมาทางด้านนี้มาเจอกับ
อ้าว
พนมทอง
เพลียตามาก
สวัสดีครับน้องสาว
วันนี้เพลียตามาก
นี่กำลังจะไปไหนครับเนี่ย
จ้าคือว่าเข้ามาในป่าก็อันตรายฉันก็เลยจะไปที่เขตชายแดนนะจ๊ะ
ฮะ ไปที่เขตชายแดนโอ้โหอันตรายตายห่าเลยแม่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ฉันชื่อว่าเนิ่นจ้ะ
นั่นเหรอ เอาแล้วชื่อคล้องกับพี่เลยนะ
จริงเหรอจ๊ะพี่ชื่อว่าอะไรเหรอจ๊ะ
พี่ชื่อนาคจ้า
เราจะเติมอะไรดีอ่ะ
นาคมืดจ้า
ก็ในเมื่อมันหล่อแล้วอะ
เพื่อนจ๋า ที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยไปอยู่บ้านพี่สำโรงทรไหม
ใช่ไหม
ขออะไรอย่างได้ไหมคะ
ในเมื่อมันหล่อแล้วเราจะไปเติมอะไรดีอ่ะ
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ เสนอหน้าหน่อย รักเธอเกินร้อย
ขอบคุณอีกสิบพวงครับขอบคุณนะครับ
น้อง
เป็นในแค่
แค่
ความ
ความท้อง
ปกป้องเรื่อยไป
เรื่อยไป ยังไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ ขอเป็นดาวร้ายในดวงใจหล่อนอยากนอนเคียงข้างหอมอีกสัก
ยินดีด้วยขอบคุณครับ
หกครั้ง อกลูก เคยเด็ดมาเกี้ยวแก้มแด จะคอยใจอุ่นเชื่อไหมแม่คุณที่โง่กับเรา แม่ทำสวยจัดปากใจ ส วย ยิ่งกว่ายาย
เฮียกล่าวอะไรอะ
ชายตั้งเยอะ
ขอบคุณดีมากโดยเฉพาะยี่สิบล้าน
นึกว่าเมตตา
ขอบคุณครับ
สงสารจริงเถอะแล้วจะผิดกันเยอะไปใหญ่
กล่าวดีมากเลยเหรอ
บอกน้องแดงไม่ต้องกลัวเลย เพราะหญิง ไม่เคย คลองใคร
โอ้โห เป็นครั้งแรกครับที่ดอกดิน ปล้ำผู้หญิง ทีนี้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้ชายจะปล้ำยิ่งกว่านี้อ้าวเฮ้ยไอ้หนูทำอะไรอ่ะ โอ้ เอา เฮ้ ไป
เติมหน้าแค่นี้แหละ
พบกับน้องเต๋าและน้องอโนไทยครับพี่น้อง ขอส่งเสียงปรบมือจ้า ด้วยด้วย
วันนี้หล่อสุดเลยเฮียขอบคุณครับ หล่อกันทุกคนนะ
โอ้เฮ้ ในขณะที่
หล่อกันทุกคนนะวันนี้
กำลังนั่งปกป้องสาวเนอะ
ก็อยู่ที่ว่าจะไปตรงสเปคใคร
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย ให้กระโดดด้วย
นี่นะนี่นะ
เออดีที่ผายจริงเลย
เออ
เฮ้ย
เออจะลงโทษ
หมูจะหามคนจะเอาคานเข้ามากอด เขาจะกอดไม่ใช่ว่ากั้นเว้ย
นี่ใครนะ ท่านนี่เด็กรุ่นราวคราวลูกคราวหลานแล้ว อย่าบอกนะว่ามันไล่ปั้มเขามาเนี่ยฮะไปหื่นกามมาจากไหนนี่ชโลธร
กูว่ามีความอยากเหมือนกันนะฮะ
ถอยออกมากวาดต้อนเธอเลยพงศักดิ์เชียงแสง เฮ้ย
ผมทาปากแดงไปไหม
ไอ้นี่ ดูชโลธรเป็นไงเป็นคนบ้ากามนะเนี่ย
อะ
ต้องไล่ไปก่อน เออ นี่นั่นโดนโดนแง่จริงๆเข้าแล้ว
ผมทาปากแดงไปไหม
เฮ้ยจริงนะ
ก็มึงโง่นี่ชโลธร
อ้าวใครจะไปค้ำชองเหมือนมึงไอ้ที่ผาย
เออแง่แง่ตะปูนโดนแง่ตะป๋องเข้าแล้ว
อ่า เฮ้ย ออกยา
ชโลธร
มีเคล็ดลับอะไรวะเนี่ยฮะปกป้องผู้หญิงจังเลย ฮะ
เคล็ดลับไม่มีแต่ขอใช้สิทธิ์ยศถาบรรดาศักดิ์เราใหญ่กว่าท่านถ้าทำแบบนี้ ล่วงรู้จนหูพระองค์ท่านแน่แต่ถ้าท่านฟังคำเราหมดหน้าที่แล้ว กลับไปกินไปก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะไม่บอกพระองค์ท่านกลับไป
ใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ก็ใหญ่กว่า
เออ โอเค มึงใหญ่กว่ากูกูยอมรับ
ก็ใหญ่
แต่เรื่องความยาวนี่กูแน่นอนกับมึงแน่
เหลือเยอะป่ะ
เฮ้ย อะไรยาว
ยศถาบรรดาศักดิ์กูยืดยาว
หน้าที่การงานอ๋อ
อย่าคิดเยอะ โอเคตกลง
ไปซะ โอเคผัวผัวเป็นฝรั่งไม่โอเค
เออไปลอกกันมาก่อน
ล่อหูล่อตา
ใช้ไปแค่สี่กล่อง
โน่นโน่นแฟนคลับเรียกโน่น
ได้เลย มึงเอายศถาบรรดาศักดิ์มาข่มเหงครับแม่
เออแม่เขาเรียกเอาแล้วถูกชะตา
เรียกไปโรทอนเหรอครับ
นี่
โอ้ไม่มีใครรักผมเท่าแม่อีกแล้ว
ใช่ แม่เขาชอบความแรกของท่านน่ะ
ขอบคุณครับ ชอบมากเลยเหรอ ใครนะครับใครนะอ๋อ
ฝากให้
ให้ขนมหนูจะถามถึงไอ้บาส ขอบคุณนะแม่นะ
อ๋อ
ชอบหนูด้วย
ชอบด้วย
ขอบคุณนะที่มาหา
ครับขอบคุณมากนะแม่นะแม่สวยจังเลยนะ
พี่จุ๊บนั่งดูอยู่ตรงไหนนะพี่
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ แปดสิบหกแล้วฟันน้ำนมยังไม่หักอีกเหรอแม่
เอ้ย
อะไรวะ เราโอเคแม่นะขอบคุณมากมากนะครับ
ไปซะเลยนะรทร
มาครับมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ไปคุยกับบาสเลยครับแม่นะขอบคุณมากนะแม่นะ
รู้ได้ไง
พี่ชายหนูไปชายแดนขอให้พ่อแก่บุญบารมีคุ้มครอง
ไปเลย
ขอให้คุ้มครองนะครับขอให้บุญบารมีพ่อแก่ศรรามน้ำเพชรคุ้มครองพี่ชายหนูนะแล้วก็
ครั้งนี้ เราจะยอมพัก แต่เลิกจ๋า
พลทหารทุก
อ่า
เลิกรอดพ้นจากพี่ไปแล้วนะ
คนเลยขอให้ปลอดภัยครับ
ก็เปรียบเสมือนหนีเสือปะจระเข้ แต่พี่จะบอกอะไรให้รู้ไว้
ขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยนะครับ
น้องเนี่ยไม่ได้หนีเสือปะจระเข้หรอก
แล้วป่าอะไร
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ น้องบิ๊กนะเขาผอมแล้วตัวเขาเหลือนิดเดียว
ก็พอเพียวอยู่
จระเข้เขาเป็นไม่ได้แล้วน้อง
ไอ้เคเป็นได้เป็นอะไรได้วะ
เป็นพี่ก็ได้แค่เฮีย
อุ้ยโอ้ยใจใจใจเธอร้อน ดูสิเนี่ย นี่นี่ไม่ได้เลย
คุณหน่อยสวัสดีครับ
เอออีหนูเป็นไงลูกฮะบาดเจ็บหรือว่ามีอะไรเนี่ย
คุณว่าไงคะคุณลุง
พอช่วยเสร็จก็ปั๊มต่อ
คุณลุงทำอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ห้ามแล้วปั๊มจริงๆเลย ขอโทษขอโทษลุงขอโทษลูกโอ้ยหนู
โอป้าเมืองไทย ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไหว้เลยไม่ต้องไหว้เป็นไงลูกตัวเนื้อสั่นหมดเลยกลัวสิลูกกลัวใช่ไหมเนี่ยอายไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่เออเออป๋าเออลุงก็ลุงไว้ใจได้ ก็คือว่าชื่ออะไรลูก
ชื่อว่าเนิ่นค่ะ
เนินชื่อของกับลุงเลย
ลุงชื่อ
ลุงชื่อแหนบ ล้อเล่นล้อเล่น ลุงลุงชื่อออกยาลาดมนเทียนลูก นี่ ดีนะที่มาเจอลุงถ้าเจอเธอโรทอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ลุงเนี่ยมากวาดต้อนเธอเลยกับไอ้จ๊ะอันนี้เป็นบ่าวไพร่บ้านลุงเองไม่ต้องกลัวหนูอยู่ที่ไหนลูก
เป็นคนอย่างนี้นะจ้า
เป็นคนสักเชียงแสน ตายแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องมีไหมเนี่ย
คือว่าแม่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะจ้าพ่อแม่แม่ตายหมดแล้วจ้า
อยู่คนเดียว
ใช่จ้า
แล้วมีที่ไปไหมเนี่ย
ไม่มีที่ไปเลยจ้า
ที่ยาม เฮ้ย เด็กมันเดือดร้อนมาที่พึ่งก็ไม่มีพ่อแม่ก็ตายหมด
แค่นี้เราพอแล้ว
เอาแบบนี้นะกูจะพาเนิ่นกลับบ้านด้วย ไปอยู่บ้านเรา เออ ผู้หญิงเกลียดอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะนอนสักงีบแล้วนะไปรอดูในม่านฟ้ากันนะทุกคน
ในบ้านไม่มีเลย กูหมาตะไก่ไม่เลี้ยงเมีย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
แล้วตัวทำไมตัวทำไมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะนอนสักงีบหนึ่ง
หึง หึงยันหมายันแมว ไม่ได้สิเอากลับไป
ทีจะเจ็บคอขอบคุณนะ
อันตรายเอาหน้าเดี๋ยวเมียลุงกูจัดการเองเอาอตามตัวแล้วกัน
ขอบคุณมากๆใครจะลงคลิปใครจะลงรูปอะไรก็แท็กมาด้วย
นะ
จะได้เห็นรู้เปล่า
ตามนี้นะ ไม่มีที่ไปใช่ไหมลูก โชคดีแล้วไปอยู่บ้านลุงแล้วลุงจะให้เงินอยู่บ้านทำงานบ้านเป็นไหม
จริงนะจ๊ะคือว่าเรื่องทำงานบ้านเป็นจ้ะทุกอย่าง
โอเคไปแล้วนะไม่ไหวแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปกับลุงไปอยู่บ้านลุงก็ได้ราชมนเทียนไปกับลุงไม่เป็นไรลุง ไม่ต้องกอด กอดอารมณ์เจ็บเท้า